อ่ะวันนี้วันที่ห้ากันยาสองห้าหก เรามาอัปเดตทุเรียน หมอนทองนะฮะ ที่ว่าทำไมถึงโตเร็วกว่า สายพันธุ์ ก้านยาว นะครับ อันนี้เราปลูกได้ประมาณห้าเดือนนะฮะ ห้าเดือนเสร็จก็เกือบห้าเดือนครึ่งนะครับ เอามาปลูกเนี่ยเท่ากับเสาต้นนี้ครับเสาต้นนี้ แต่ตอนนี้มันก็สูงแล้ว เราใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะฮะหกสามสาม ขี้ค้างคาวแล้วก็ ใช้ ขี้นกกระทาหมักนะฮะ แล้วก็ปล่อยแห้งแล้วก็มา ใส่โคนดินฮะ เมื่อคืนวันที่สี่ ฝนตกหนักฮะน้ำท่วมนะฮะ น้ำท่วม พื้นดิน เมื่อคืนฝนตกหนักมากใบนี่โศกเชีย เนี่ยใบร่วงเลยนะฮะ เนี่ยสังเกตดูนะฮะ ใบจะร่วงที่ดิน คือฝนตกหนักมากครับใบหล่นหมด นะฮะ แต่ก็โอเค เพราะเรายกโคกสูงไว้ ความสูงก็ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ เมตร ห้าสิบ นะครับความสูง มาประมาณ ตอนที่ซื้อมาอยู่ประมาณเมตรสิบ สูงประมาณสี่สิบเซนลองวัดดูแล้วนะครับ ก็โตเร็วกว่า สายพันธุ์หมอนทองนะครับ มูซังคิงก็โตเร็วนะครับ เดี๋ยววันหน้าจะอัปเดตมูซังคิงให้ฮะ อันนี้เราใช้ดินสอพองนะครับ ดินสอพองมายกโคก นะฮะเนี่ยสังเกตไหมฮะดินเป็นดินขาว นะฮะ น่าจะเป็นเจ้าแรกนะครับใช้ดินสอพอง เพราะที่นี่ลพบุรี เมืองดินสอพองครับ เราใช้ดินสอพองมายกโคก นะครับ ดูซิว่าจะได้ผลไหมการยกโคกด้วยดินสอพอง นะครับ ก็คือปลูกทุเรียนดินสอพองครับตอนเล็กๆเนี่ยอาจจะดีแต่วันข้างหน้าถ้าโตไปไม่รู้ผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับ เพราะเราใช้ดินสอพองฮะเราไม่ได้ใช้ดินปกติ ดินปกติก็จะเป็นดินดำแบบนี้ครับเนี่ย นะครับ ตอนเราใช้ดินสอพองเนี่ยลอยมาเทเอารถมาเท แล้วก็ขนมานี่ครับ วันหน้าจะอัปเดตโมซังคิงฮะอยู่ทางนู้นครับ วันนี้เป็นหมอนทองก่อนนะครับเมื่อวานเป็น สายพันธุ์อัปเดตไปนะฮะเป็นสายพันธุ์ก้านยาวก้านยาวจะโตช้ากว่า กว่า หมอนทองนะครับ เขาว่าก้านยาวปลูกยาก โอเคนะครับจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับในการอัปเดตล่าสุดครับ